ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีอุปกรณ์เครื่องมือช่างมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เป็น เครื่องมือวัดนะครับ LCR meter นะฮะหรือ LCR tweezer นะครับ ก็ เป็นเครื่องมือวัดที่เหมาะเอาไว้ใช้งาน กับอุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี นะครับ อุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี ตัวเล็กๆที่ติดบอร์ดเนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาจาก เว็บไซต์ออนไลน์นะครับ สีส้ม ก็สินค้า สั่งมาจากจีนนะครับ ร้านค้าอยู่ในจีนก็ใช้เวลา ประมาณ แปด วันเนาะถึงได้ของนะครับ ราคา ก็ไม่ ไม่ถือว่าแพงเนาะ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ผมสั่งใช้ส่วนลดเหลือ หกร้อย สี่สิบ บาทนะฮะ หกร้อยสี่สิบ บาทนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ กล่องมันไม่ใหญ่มากประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาแกะดู หน้าตาตัวจริงกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่าแกะกล่องออกมานะครับ เขาจะมี อ่ากระเป๋าใส่นะฮะ ซอง ซองใส่ตัวเครื่องให้เนาะ ตัวเครื่องมือวัดให้ ก็ถือว่า ค่อนข้าง โอเคเลยนะ เมื่อเราไม่ได้ใช้งานเนี่ย ก็ใส่กระเป๋าแขวนเก็บเอาไว้นะครับ อ่า สะดวกดีเนาะ กระเป๋าจะเป็นแบบกระเป๋าแบบซิปเนาะ อ่า เปิดออกมาข้างในก็จะมีตัว อ่า ตัวนี้เป็นตัวเครื่องมือวัดเนาะ มีคู่มือ นะครับ มีสายชาร์จ อ่า สายชาร์จ แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น ปลายสำรองนะฮะ ปลายแหนบ ปลาย tweezer เนี่ย เอาไว้เป็นตัวสำรองเนาะ อ่า ของเขาก็จะมีติดกับตัวเครื่องมาให้ชุดหนึ่งนะครับ มีสำรองชุดหนึ่ง ในกระเป๋าก็มี ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องมือวัด อ่า หน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวเล็กๆไม่ใหญ่นะ เหมาะมือ นะครับ กำลังเหมาะมือเวลาเราเอาไปวัดอุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี นะ ยี่ห้อ โซอิ โซอี้ หรือโซอิ อ่า น่า น่าจะอ่านประมาณนี้เนาะ รุ่น แซด ที อ่า ZT MD หนึ่ง นะครับ อ่า ด้านซ้ายมือจะมีปุ่มควบคุมการใช้งาน มีปุ่มเปิดเครื่องนะฮะ ปุ่มโหมด ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ อ่า ปุ่มเมนู แล้วก็อะไร ปุ่มปรับความถี่นะครับ ปุ่มล็อก ปุ่มเลเวล อ่า ผมก็มองว่า อ่า เลเวล ไว้ปรับ อ่า ตั้งค่าต่างๆ เนาะ นะครับ ด้านบนมีช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ เอาไว้เสียบชาร์จแบตเตอรี่นะฮะ ก็สะดวกสำหรับยุคปัจจุบันนี้ก็เป็น Type C หมดแล้วเนาะนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นหน้าจอ ตัวจอเนี่ยจะเป็น โอ แอล อี ดี นะ เป็น โอ แอล อี ดี นะครับ แบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในเนี่ย ตามสเปคก็บอกว่าความจุที่ สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ สี่ร้อย มิลลิแอมป์ก็ถือว่าค่อนข้างสูงอยู่นะ สี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ อุปกรณ์ LCR tweezer ตัวเนี้ยนะครับ บางท่านก็อาจจะไม่รู้ว่ามันคือเครื่องมือวัดอะไรเนาะ ก็ช่างอิเล็กทรอนิกส์ทุกคนน่าจะรู้ แต่ว่าคนที่ไม่ใช่เดินสายอิเล็กทรอนิกส์ก็อาจจะไม่รู้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้เป็นเครื่องมือเอาไว้สำหรับวัด LCR L ก็คืออ่าพวกขดลวดเหนี่ยวนำนะครับ ตัวเหนี่ยวนำพวกขดลวดต่างๆนะฮะ C ก็คือค่าอ่า capacitance ค่าความจุ capacitor นะครับอ่าพวกนี้เนาะ R ก็คือ resistance หรือตัว resistor ตัวต้านทานนะครับอ่าเขาก็บอกเป็นตัวย่อนะ LCR วัด L ขดลวดวัดตัวเก็บประจุ capacitor R resistor นะครับตัวเครื่องนะฮะ เปิดเครื่องก็กดปุ่มนี้หนึ่งทีนะครับ เครื่องก็จะเปิดขึ้นมามีโลโก้ยี่ห้อนะครับขึ้นหน้าจอประมาณนี้ตัวเครื่องก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับ โดยการกดสั้นๆที่ปุ่มเนี้ยที่ปุ่มที่เราเปิดเครื่องเนี่ยอ่ะถ้าถ้าเราจะปิดเอาปิดเครื่องก่อน เขาจะให้กดแช่ยาวๆประมาณสองวิอ่ะเครื่องก็จะปิดเปิดเครื่องกดทีเดียวนะครับอ่า ส่วนพอเปิดขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยหน้าจอไปโชว์คำว่าตรงเนี้ยเป็น auto เนาะ auto ก็คือมันจะ detect อุปกรณ์ที่เราเอามาวัดอัตโนมัติ ว่าอุปกรณ์ที่เราวัดด้วยมันคืออุปกรณ์ชนิดไหน อ่า L C หรือ R มันจะ detect อัตโนมัติ แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ตัวเครื่องอาจจะ detect ไม่ถูกว่ามันคืออุปกรณ์อะไร เราก็สามารถเลือกโหมดเองได้นะครับ โดยการกดปุ่ม power ตรงเนี้ยกดสั้นๆทีหนึ่งนะฮะมันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมครับ ตอนนี้เป็นอุปกรณ์ R ก็คือพวกตัวต้านทานนะฮะเราสามารถวัดพวกตัวท่านต้านทานได้อย่างเดียวนะ เพราะว่าเราเลือกไว้ที่ตัวต้านทานนะครับ ถ้ากดอีกทีนึงอ่าเปลี่ยนเป็น C นะฮะ C นี่ก็เอาไว้วัดค่าตัวเก็บประจุนะฮะอ่าตัว capacitor นะครับ กดอีกทีหนึ่งเป็น L L นี่ก็พวกขดลวดต่างๆ วัดค่าความเหนี่ยวนำของขดลวดนะครับ กดอีกทีนึง มันสามารถวัดไดโอดได้ด้วยอ่าวัดไดโอดนะฮะ พวกไดโอดต่างๆ วัดว่ามันไดโอดตัวนี้มีแรงดันตกพร่อมเท่าไหร่เสียหรือเปล่ายังใช้ได้หรือเปล่านะฮะ กดอีกทีนึง สามารถวัดช็อตได้นะฮะ วัดสายไฟอะไรพวกนี้ว่ามันขาดหรือเปล่านะ เวลาเราเราจับปลายมันชนกันเนี่ยมันจะมีเสียงดังปิ๊ดปิ๊ดอ่ะประมาณนี้เราก็จะรู้ว่า อย่างที่เราต้องการวัดสายไฟว่ามันขาดหรือเปล่า ถ้าเราจี้แล้วมันดังปี๊ดแสดงว่ามันไม่ขาดนะฮะ ถ้าจี้ถึงกันแล้วมันไม่ดัง แสดงว่ามันอาจจะขาดประมาณนี้ นอกจากว่ามันจะวัดว่าขาดหรือไม่ขาดได้ มันจะมีค่าความต้านทานบอกด้วยนะว่าอ่ามันมีค่าความต้านทานเท่าไหร่ ไอ้สายที่เราวัดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ขาด แต่ว่ามันใกล้จะขาดอย่างเงี้ย ค่าความต้านทานมันอาจจะสูงนะครับบางทีวัดมันก็อาจจะดังปี๊ดแต่ว่าเราก็ดูค่าความต้านทานเทียบไปด้วยเนาะอ่ากดอีกทีหนึ่งก็กลับมาเป็น auto เหมือนเดิมนะครับอ่าตัวเครื่องเนี่ยนะครับเขาจะมีแรงดันที่ปล่อยออกมาทดสอบทางปลาย tweezer เนี่ยนะครับสามารถเลือกได้เนาะเรากดปุ่มตรงกลางทีนึงอ่ามันจะมีช่องสี่เหลี่ยมมาอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเราก็สามารถเลือกว่าเราจะใช้แรงดันในการ test เท่าไหร่นะฮะโดยการกดปุ่มด้านซ้ายมือนะครับกดอ่ามันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะอันนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้เป็น ศูนย์จุดสาม โวลต์อันนี้เป็น ศูนย์จุดหก โวลต์นะฮะมีสามระดับให้เราเลือกนะครับแล้วก็ความถี่ในการทดสอบนะฮะความถี่ก็จะมีความถี่ sine wave ปล่อยออกมาที่ตัวปลายของ tweezer ตัวเนี้ยนะครับความถี่ก็สามารถเลือกได้ความได้สามความถี่นะฮะเรากดปุ่มตรงกลางไปสองทีนะครับก็กดปุ่มนี้นะฮะอันนี้คือ สิบ เค นะฮะสิบ กิโลเฮิรตซ์ อันนี้คือ ร้อย เฮิร์ตซ์นะฮะ กดอีกทีนึงเป็น หนึ่ง เค มันก็จะวนไปเรื่อยๆนะ แล้วแต่ว่า เราใช้ความถี่ไหนในการทดสอบนะครับ ก็ ก็เป็นข้อดีนะ เอาไว้ทดสอบพวก อ่า capacitor ว่า มันสามารถใช้งานที่ความถี่สูงได้หรือไม่ เช่นความถี่ สิบ เค เงี้ย อ่า capacitor สามารถใช้งานได้หรือไม่ ประมาณนี้ ด้านล่างอันนี้ผมยังไม่ได้ดูข้อมูลนะว่ามันคืออะไรตัวนี้นะครับ ไม่มั่นใจ ส่วนตัวนี้เป็นค่าแสดงผล เป็นค่าความต้านทานเวลาเราวัดพวก C นะครับ พวกตัวเก็บประจุเนี่ยมันจะหรือว่าพวก อ่า L มันจะมีค่าความต้านทานแขวง อ่า อยู่ในในตัวเก็บประจุอยู่ใน L เนี่ยมันก็จะโชว์ตรงนี้เนาะ อันนี้เป็น อ่า ตัวตัวเลขแสดงผลหลักนะครับ อ่า ส่วนในการตั้งค่าตัวเครื่องเนาะ เรากดปุ่มตรงกลางแช่นะครับ มันจะเข้าไปในเมนูตั้งค่าก็ มีเลือกภาษานะครับ อ่า เลือกการแสดงผลของหน้าจอ อันเนี้ยหมุนหน้าจอนะว่าเราจะให้มันกลับหัว กลับ ทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า แล้วก็ volume volume หมายถึงเสียงปิ๊ดๆเนี่ยนะครับ เราปรับบางทีมันดังเกินไปเบาเกินไป อันนี้มันอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วที่มันดังเกินไปเราก็ลดลงได้นะครับ อ่า แสงสว่างหน้าจอ นะครับ อันนี้มันอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันสว่างเกินไป เราต้องการที่จะลด ลงไปเพื่อประหยัดแบตอะไรเงี้ย ก็สามารถเลือกได้ นะครับ อ่า เวลา ปิด time timer ตัวนี้คือตั้งเวลาปิดเครื่องเนาะ ถ้าเราไม่ได้กดปุ่มใดๆ นี่มันตั้งไว้ สิบห้า นาที ก็ถือว่านานเกินนะ เราสามารถเปลี่ยนได้ นะครับ อ่า การเปลี่ยน อ่า เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน อ่า ผมเปลี่ยน อ่า ตั้งไว้ที่ ห้า นาทีเนาะ มันจะได้ไม่นานเกินไป อ่า เวลาเราจะกดเปลี่ยนเนี่ยนะครับ ก็กด ปุ่มตรงปุ่ม power เนี่ยทีนึงนะครับ มันก็จะมีแถบสีเหลืองขึ้นมา แล้วก็กด อ่า ปุ่ม สองปุ่มเนี่ยเพื่อเดินหน้าหรือถอยหลังนะฮะ ประมาณนี้ อ่า เดินหน้าถอยหลังนะครับ พอเสร็จแล้วเรากดตรงกลางเพื่อเปลี่ยนเมนู อันนี้ calibrate อ่า ยังไม่ได้ศึกษานะว่ามันทำยังไงนะครับ เรา ไม่ ไม่ต้องไปยุ่งมา อันนี้คือ restore นะฮะ restore ค่าต่างๆกับสู่ค่าโรงงานเราไปตั้งพวกแสงสว่าง พวก แสงสว่างหน้าจอ อ่า ตั้งเวลาปิดเปิด ตั้ง อ่า ความดังอะไรพวกเนี้ย เรากดปุ่มนี้มันก็จะรีเซ็ตกับค่าโรงงานนะครับ about ก็คือ รุ่นและเวอร์ชันนะฮะ ประมาณนี้ อ่า แล้วกดแช่ไว้เพื่อออกจากเมนู อ่ะ ก็โอเคคร่าวๆประมาณนี้เนาะ การใช้งานมันก็ไม่ไม่มีอะไรมากนะฮะก็เอาไว้วัด อุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี เป็นหลักนะครับเพราะว่ามันสะดวกมันออกแบบมาไว้สำหรับวัด เอส เอ็ม ดี บนบอร์ดอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองให้เพื่อนๆดูว่ามันวัดค่าได้ อ่าได้ได้ตรงหรือเปล่าได้ใกล้เคียงได้ แม่นยำเพียงใดเนาะโดยผมจะมีอุปกรณ์เครื่องมือวัดอ่าที่ผมมีอยู่นะครับอันนี้เป็น อันนี้อันนี้เป็น อ่า LCR เหมือนกัน แอล ซี อี เอส อาร์ meter เหมือนกันนะครับเป็นงาน DIY เนาะ อ่าตัวนี้ ก็เป็น L LCR เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ตัวใหญ่หน่อยนึงนะฮะก็ใช้งานเหมือนกันทั้งสามตัวนะครับ วัด LCR เหมือนกันเดี๋ยวจะเทียบกันดูเดี๋ยวจะหาอุปกรณ์ มาวัดเทียบ ให้ เพื่อนๆดูนะครับว่าทั้งสามตัวเนี้ยวัดแล้วมัน ค่าที่วัดได้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันเพียงใดหรือว่ามันจะวัดออกมาตรงหรือเปล่าเนาะ อ่าผมมีอุปกรณ์ อาร์ แอล ซี มา ทดลองให้ดูโดยคร่าวๆเนาะก็เดี๋ยวจะเทียบกัน กับเครื่องมือวัดสามตัวนะครับว่าค่าที่วัดออกมามันมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเอา เอาตัวเก็บประจุค่าต่ำๆก่อนแล้วกันเนาะ อ่าสองเอาเอาเอาสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยว อ่า เอาเครื่องเอาเครื่องนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โดยคร่าวๆนะ นะครับมันอาจจะวัดได้ไม่เป๊ะ ตัวเก็บประจุค่าต่ำๆมันค่ามันต่ำมากมันจะมีค่าอื่นๆ ค่าค่า C แฝงนะครับ เช่นเราเราจิ้มไปเนี่ยถ้ามัน มันสัมผัสไม่ดีนะครับค่ามันก็จะมี อ่าไม่เที่ยงตรงนะอ่ะอย่างตัวเนี้ยผมวัดได้อยู่ที่ ราวๆสามร้อย หกสิบแปด อ่ามันก็จะมีขึ้นมีลงประมาณนี้เนาะ อืม อ่าหน่วยเป็น พี เอฟ นะฮะ พิโคฟารัดนะ นะครับอ่าอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งวัดได้เท่าไหร่ วัดได้ราวๆแปดร้อยแปดสิบ หก อ่าแปดร้อยแปดสิบประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้มาลองกับตัวนี้นะฮะ วัดได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ วัดได้อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบ พี เอฟ นะก็มีความแตกต่างนะตัวนี้วัดได้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเนาะสามร้อยหกสิบ สามร้อยเจ็ดสิบนะ อ่า อ่า ตัวนี้ วัดได้อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า เนาะ โอ้ เก้าร้อยยี่สิบห้า เครื่อง DIY รับวัดได้เท่าไหร่จำไม่ได้ แปดร้อยหกสิบ <laughs> ต่างกันเยอะอยู่นะ อ่า ต่างกันเยอะอยู่ ไม่รู้ว่าตัวไหนวัดออกมาเที่ยงตรงกว่ากันเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดู ตัว tweezer ตัวนี้นะครับ วัดได้เท่าไหร่ อ่า ตัวนี้ วัดได้อยู่ที่ ราวๆ สี่ร้อย พี เอฟ นะ สามร้อยเก้าสิบเก้า โอ้ มีความแตกต่างกัน ทั้งสามตัววัดได้ไม่เท่ากัน อ่ะ ตัวนี้ วัดได้อยู่ราวๆ เก้าร้อย สี่สิบเอ็ด อ่ะ ประมาณนี้ เก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ทั้งสามตัววัดได้ ไม่ตรงกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเชื่อถือตัวไหนได้ อ่า จริงๆวัดเทียบมันต้องมี อุปกรณ์ที่ อ่า น่าเชื่อถือ เครื่องมือที่น่าเชื่อถือมาเทียบนะ แต่ว่าผมค่อนข้างที่จะ อ่า เชื่อตัวนี้มากกว่านะ แต่ตอนเนี้ย ไอ้เครื่อง ไอ้ ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าจะให้มันเชื่อถือได้เนี่ย อ่า ต้องใช้แบตเตอรี่ในตัวมัน ซึ่งตอนเนี้ยแบตเตอรี่มันหมด นะครับ แบตเตอรี่ในตัวมันหมด อ่า พอเปิดไว้สักพักเดี๋ยวจอมันจะ จอมันจะจางลงเนาะ เพราะว่าแบตมันหมด ผมเลยใช้ไอ้ตัวอะแดปเตอร์มาเสียบ ซึ่งอะแดปเตอร์เนี่ยมันจะมีความถี่รบกวนนะครับ ทำให้การวัดออกมาไม่ค่อยเที่ยงตรงนะฮะ แต่ว่าก็ ก็พอ พอได้อยู่นะครับ พอวัดได้ แต่ว่ามันไม่เที่ยงตรงผมลองแล้ว ถ้าเสียบอะแดปเตอร์เนาะ แบต ภายในมันถ่าน เก้า โวลต์ มัน มันถ่านมันอ่อนแล้วนะครับ ซึ่งถ่านเวลาแบตมันอ่อนเนี่ย มันก็จะวัดได้ไม่ตรงเช่นกัน นะฮะ ผมยังไม่ได้เปลี่ยนแบตนะครับ ก็เลยใช้ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมันพอวัดได้เนาะ อ่ะ ก็คือค่าที่วัดออกมาเนี่ยก็ ไม่เท่ากันสักตัว อ่ะ ทีนี้มาลอง อ่า ตัวเก็บประจุค่าสูงๆดูบ้างนะ อันนี้ อ่ะ ตามตัวนี้ดูเป็นยังไง นะครับ ก็ สำหรับเครื่องนี้เวลาวัดตัวเก็บประจุค่าสูงๆมันต้องย้าย นะครับ ย้ายสายมาฝั่งนี้เนาะ อ่ะ เริ่มจากตัวสีเขียวนี่ก่อนเลยนะฮะ ตัวนี้ค่า สิบ ไมโครฟารัดนะ ดูว่าเครื่องนี้จะวัดได้เท่าไหร่ อ๋อ ลำบากนิดนึงเนาะ มือเดียว โอ้โห ดิ้นไปดิ้นมา อ่ะ เดี๋ยวผมจับอย่างนี้ อ่า วัดได้อยู่ที่ สิบเอ็ด จุด หนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ ทีนี้มาดูมาดูเครื่องนี้กัน อืม วัดได้ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ไมโครฟารัดนะครับ อ่า ก็ใกล้เคียงกันนะ อ่า ทีนี้มาดูตัวนี้ ตัวนี้วัดได้อยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ อืม สิบจุดห้า ก็โอเคนะ ถือว่าค่าที่ออกมาเนี่ยถึงไม่ตรงกัน แต่ว่าก็ใกล้เคียงกันนะครับ ต่างกันเล็กน้อย อ่ะ อันนี้มาดูตัว ตัวนี้ ตัวนี้ค่าความจุอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ แต่มันอาจจะเสื่อมแล้วนะ C ตัวเนี้ย มันอาจจะเสื่อมแล้ว เป็น C ที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว แหม่ลำบากจริงๆเลย มือเดียว น่าจะใช้ขาตั้งกล้อง ผมว่าเดี๋ยวเอาขาตั้งกล้องดีกว่า อ่ะ ใช้ขาตั้งกล้องน่าจะสะดวกกว่าเนาะ อ่า เดี๋ยวลองวัดตัวนี้ ค่าความจุวัดได้อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสอง ไมโครฟารัดนะครับ บนตัวเก็บประจุค่าอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบ เนาะ อาจจะมี เสื่อมลงไปบ้าง เพราะว่าเป็นตัวเก็บประจุที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ค่าที่วัดได้ อ๋อ มัน มันเสียบลงไปบนตัวนี้ไม่ได้ เอา เอาตัว เอาตัวนี้เลย ตัวนี้วัดที่ความถี่ หนึ่ง เค วัดได้ ห้าร้อยหกสิบหก เนาะ อ๋อ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนความถี่เป็น อ่า หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์เนาะ เพราะว่าตัวเก็บประจุพวกนี้มัน อ่า บางบางยี่ห้อบางตัวเนี่ยมันจะทำงานกับความถี่สูงได้ไม่ดีนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวเก็บประจุแบบ low อี เอส อาร์ นะเพราะนั้น ก็ที่ความถี่ หนึ่ง เค เนี่ย ค่าที่วัดได้มันอาจจะ ไม่ค่อยตรงกับความเป็นจริงเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นผมใช้ห้าร้อยเฮิร์ตซ์นะลองดู ที่ความ